29 มีนาคม 2562 เวลา 10:30 น.ที่กองบังคับการปราบปรามมีการแถลงข่าวการจับกุมตัวนายสกลวิทย์ อายุ 36 ปี อดีตนี่เป็นพนักงานธนาคารหลายที่ นายสกลผู้นี้ลักลอบนำข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้าไปซื้อสินค้าทางออนไลน์ รวมมูลค่าความเสียหายก็กว่า 10 ล้านบาท ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้เสียหายกว่า100 ราย ซึ่งคนร้ายก่อเหตุมาตั้งแต่กลางปี 2561 การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากนายสกลซึ่งเคยเป็นอดีตพนักงานธนาคารมาแล้ว 3 แห่ง ได้ซื้อข้อมูลบัตรเครดิตของเหยื่อจากเว็บไซต์แฮกเกอร์ในต่างประเทศ และก็นำข้อมูลที่ซื้อมาสวมรอยเป็นลูกค้าของธนาคารต่างๆ ไปสั่งซื้อของออนไลน์เช่น ซื้อโทรศัพท์มือถือสร้อยคอทองคำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรวมแล้วกว่า 10 ล้านบาท การจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ที่คอนโดมิเนียมชิลเพลสถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์กรุงเทพพร้อมกันนี้ก็ได้ยึดสิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิดหลายรายการ พบยาเสพติดเป็นยาไอซ์ 12 กรัม เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นในการชำระสินค้าค่าบริการหรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสดเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพยอมรับว่านำเงินไปเที่ยวเตร่รวมถึงซื้อยาเสพติดมาเสพทางด้านพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการกองปราบปรามก็บอกว่าผู้ต้องหาจะซื้อข้อมูลจากพวกแฮกเกอร์ที่ต่างประเทศในราคา 15 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 477 บาทเมื่อได้มาก็ทำการเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนเลข OTP หรือรหัสลับทำธุรกรรมและก็สวมรอยเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหารับสารภาพก่อเหตุมาตั้งแต่กลางปี 2561 นอกจากนี้ก็ยังพบว่าผู้เสียหายเป็นดาราคนดังแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดทั้งนี้แนะนำว่าธนาคารต่างๆนั้นเขาไม่มีนโยบายที่จะให้พนักงานติดต่อไปขอข้อมูลส่วนตัวกับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน จึงขอให้ระมัดระวังการโพสต์ข้อมูลส่วนตัวต่างๆลงในโลกโซเชียลที่อาจจะทำให้ถูกสวมรอยจนเกิดความเสียหายได้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝากประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนผู้ที่มีบัตรอิเล็กทรอนิกส์ให้มันตรวจสอบรายการใช้จ่ายของตนเองอยู่เสมอและธนาคารไม่มีนโยบายติดต่อสอบถามรหัสใดๆหากพบความผิดปกติก็ทำการติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ตนใช้บริการอยู่โดยเร็วและหากจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของตนก็ให้เปิดเผยต่อแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นทั้งนี้สามารถรับข้อมูลข่าวสารอาชญากรรมในรูปแบบใหม่ๆได้ที่ Facebook กองปราบปรามนอกจากนี้ผู้บังคับการกองปราบก็ยังได้กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีพบศพชายถูกฆ่ายัดถังน้ำมันโบกปูนฝังดินลึก 4 เมตร บริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมินทร์ซึ่งทราบตัวภายหลังว่าเป็นนายอัจชาหรือว่าคิกหนูปทุม 38 ปีชาวจังหวัดพัทลุง บุคคลคนเดียวกันกับที่เคยมีผู้แจ้งความหายเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาโดยญาติผู้ตายตั้งข้อสงสัยไว้ว่าปมการฆ่าอาจเกิดจากปัญหาชู้สาวระหว่างผู้ตายกับนายประยูรหรือว่าจุ๊บแก้วพยศอายุ 48 ปีผู้ดูแลร้านค้าวัสดุก่อสร้างซึ่งเป็นญาติของนายอัจฉาภายหลังก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพโดยเจ้าตัวขอปฏิเสธข้อกล่าวหาและใช้การในชั้นศาลขณะนี้ก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาไปแล้ว1 รายเจ้าตัวจะขอให้การกับชั้นศาลเท่านั้นนอกจากนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคาดว่าจะมีจำนวนไม่ต่ำกว่า2 รายขณะนี้คาดว่ายังหลบหนีอยู่ภายในประเทศซึ่งทางตำรวจเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุก็กำลังพากันเร่งมือสอบสวนสืบสวนต่ออยู่
สาวเพจเฮาส์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มากับเทคโนโลยีนะครับ ก็อยากจะเตือนภัยพวกเราทุกคนนะครับว่าการใช้อะไรให้มีความระมัดระวังนะครับ อย่างเช่น การโพสต์บัตรประชาชนหน้า Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่ภัยคุกคามที่มาจากเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมขออนุญาตให้ทาง ชมรมบัตรเครดิตนะครับได้อธิบายแล้วก็ทางสารวัตรแววสารวัตรโอ๊คนะครับ อธิบาย
อยากจะ ฝากประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ผ่านพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ ให้ประชาชนทุกท่านที่มีบัตรเครดิตรับทราบนะครับ ว่าจริงๆการใช้บัตรไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลนะครับ เพียงแต่ว่าการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับ ควรจะต้องซื้อนะครับ หรือให้ข้อมูลบัตรเครดิตกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ นะครับ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งครับว่าธนาคาร ไม่มีนโยบายนะครับ ในการที่จะให้เจ้าหน้าที่โทรติดต่อลูกค้านะครับ เพื่อไปขอข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเลขที่บัตรเครดิต หรือว่า OTP ซึ่งเป็นส่วนประกอบในการ ใช้ทำทุจริตการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ในเคสนี้ก็เดี๋ยวก็คงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ ทำการขยายผลนะครับว่ามีผู้ใดร่วมด้วยหรือเปล่า ก็ ยังไงขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เลยนะครับคร่าวๆเนี่ยคิดว่าในส่วนของการฆ่าเนี่ย ที่จะอยู่ใน ที่เกิดเหตุเลยเนี่ย ก็จะมีอีกประมาณ1คนนะครับ ส่วนในการ เทปูนเนี่ย ก็อีก1คนนะครับ
ก็แสดงว่ามีผู้ร่วมขบวนการไม่ต่ำกว่า2คนใช่ไหมครับ
ก็กระบวนการแบ่งเป็น2ตอนนะครับ คือการฆ่ากับการซ่อนเร้นอำพราง
อย่างการติดตามบุคคลที่เหลือนี้เราดำเนินการสืบสวนอะไรยังไง
ครับเราก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดครับ ตามอยู่ตลอดครับ
การฆ่านี่หมายถึงว่า คนฆ่าแล้วก็คนที่รู้เห็นแล้วก็ช่วยสนับสนุนอันนี้อีกส่วน
คือในจุดที่ฆ่าเนี่ยจะ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ จุดในการซ่อนเร้นก็มีอีกหลายขั้นตอน
หมายถึงตอนฆ่ามีคนมีพยานเห็นหลายคน
ผมไม่ได้พูดว่าหลายคนนะ ก็คือ
มีกลุ่ม
มีรวมผู้ต้องหาแล้วมีมากกว่า1คน
มีข้อมูลบุคคลที่กำลังหลบหนีอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ตอนนี้เราก็มีข้อมูลเรียกว่าทุกคนนะครับตอนนี้ครับมีทุกคน
ยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยหรือว่ายังออกต่างประเทศหรือยังไงมีความสามารถขนาดไหนครับ
เราเชื่อว่าอยู่ในประเทศไทยหมดครับ
ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธในส่วนของพยานหลักฐานเรามี
ผู้ต้องหาเนี่ยเขายืนยันตามที่ทนาย คงตามที่ทนายแนะนำก็คือขอไม่ให้การใดๆขอให้การชั้นศาลนะครับ
แต่พยานหลักฐานนี่เรามั่นใจว่ามีมากพอ
ครับก็มั่นใจครับ
ขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ เรื่องติดตาม